กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พอเที่ยงกาเดินทางมาติดตามตัวเลขกับป้าคูนเป็นโค้งสุดท้ายนะครับท่านผู้ชมเนาะในงวดที่ผ่านมานั้นพอเที่ยงบ่ได้มาติดตามโค้งสุดท้ายครับปรากฏว่าป้าคูนบอกว่า0507นั่นเป็น07แน่นอนว่าสั่นเพราะว่าฝันเห็นเกี่ยวกับเจกเนาะมื้อนี้ก็เลยเดินทางมาติดตามเป็นโค้งสุดท้ายให้พี่น้อง ว่าที่ป้าคูนให้ไป05มันสิเป็นเลขตัวนี้บ่ฉะนั้นแล้วก็ห้องไปฟังนำกันครับว่าป้าคูนฝันโค้งสุดท้ายฝันว่าได้เลขตัวใดเป็น05ตัวเก่าหรือบ่ก็ต้องไปฟังจากปากป้าคูนมาพร้อมกันเนาะครับเนาะโอ้ยเพิ่นนั่งอยู่ข้างในครับไปฟังนำกันเลยครับท่านผู้ชมกราบสวัสดีครับกราบสวัสดีครับป้าคูน
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
มาย้ำความฝันป้าคูนเนาะครับท่านผู้ชมเนาะจักย้ำหรือว่าเปลี่ยนตัวใหม่แล้วยังบ่ฮู้ต้องถามป้าคูนว่าฝันยังเป็นตัวเก่าอยู่หรือเป็นตัวใหม่ตัวเลขเว้าสู่ FC ฟังเนี่ยฝันว่าแนวใด
ฝันว่าทำไมฝันว่าตะปูออกจากปากฝันว่าค่ายตะปูออกจากปากเท่าละสองดอกสองดอกฝันขอนสิแจ้ง
ดีค่ะ
ฝันขอนสิแจ้งฝันว่าอันคือจังตะปูมันออกจากปากมาไหลออกจากปากมาเท่าละสองดอกเอาเป็นหยังตะปูคือออกจากปากกูนอว่าซั่นบัดนี้อ้าปากอีกก็ไหลออกมาอีกสองดอกไหลออกมาอีกสองดอกโดยที่เฮาบ่เจ็บบ่ปวดท้องอะนะมันไหลออกมาจากปากเฮาเท่าละสองดอกตะปู
เอาคือว่าฝันดี
ฮะ
ฝันดีบ่แนวนั้น
ห่วยก็บ่เพิ่นบ่ให้แปลยากตัวเพิ่นก็ให้ง่ายๆโลดปากก็แปดตะปูสองดอกก็282ถ้าจะนำปูเข้าไปกับ828ติสิยากอีหยังแค่นั้นล่ะเลข
อ๋อ 8
สามตัวลงโตพอดี
มันบ่ มันบ่มีหยัง
828
828ง่ายๆ
ในอัน0 05 06กันนี่
0506น่ะมันสงสัยสิเป็นเลขล่าง
เออ
โอ
อัน50นี่ข่อยมักอ้ยู่
05นี่มันสิเป็นเลขล่างเพราะว่าเลขมันถอย
ข่อยบ่มัก 05 ข่อยมัก50
มันก็ถอยลงล่างตัวนั้นมันยังอยู่คือเก่า
เอาเว้าความฝันเก่าซะก่อนอ่ะเอาเว้าความฝันเก่าที่ว่า
ความฝันเก่ากันนั่นล่ะ
0506นั่น
ที่ว่าไอ้ห้องให้คนซอยคนอยู่ใต้ท้องรถนะยายบัดนี้แล้วก็ห้องแล้วก็กวักมือเอิ้นคนให้คนซอยเรานะบัดนี้รถคันนั้นถอยหน้าถอยหลังถอยคือสิเหยียบเราแล้วก็ห้องโอ้ยซอยแน่ซอยแน่แม่นบ่ล่ะ
รถ หกล้อ
รถหกล้อบัดนี้ก็เอิ้นคนไปซอยปรากฏคนก็แล่นมาซอยแต่ว่าในความฝันมันก็เตลิดไปเขาไปซอยหรือบ่ซอยบ่ฮู้ซอยได้หรือบ่ได้แต่ว่าบัดมาเห็นอีกเทื่อนึงคือรถมันจอดอยู่ซื่อแล้ว
มันถอยมาเหยียบ
จักเหยียบจักหยังแต่ว่ามาอยู่จอดอยู่ซื่อก็เลยถามเขาว่าคนอยู่ใต้ท้องรถเป็นจังไดก็ยังอยู่ใต้ท้องรถคือเก่าว่าซั่นเอ้าในท้องรถก็แสดงว่าซอยบ่ได้คือตายคือรถเหยียบแล้วรถมันจอดพอรถมันสิไปหน้าก็บ่ไปมันจะยึกยักยึกยักระวังสินะ
มันถอยลงมา
เลขที่จะบอกคือ06 05ค่ะว่าเลขหกล้อมันเป็น06แต่ว่ามันถอยนี่มันก็ต้องเหลือ05
รถหกล้อมันถอยมา
เหลือ05
แล้ว05คนก็คนตายเนาะก็จังได๋ก็บ่ยั่งกันล่ะ
คือว่าคนตายเพราะว่ามันอยู่ในหันคนก็บ่ออกจังซี่นะ
บ่มีเสียงบ่มีหยังแล้ว
บ่มีเสียงเงียบกิ๊บก็อยู่ใต้ท้องรถคือเก่าเลยค่ะว่า
ก็เลยคิดว่าคันบ่ 06กับ05 มันถอยลงมาเหยียบ
เขาตาย แม่น 0 06 0แม่นถึงมาเป็นหกล้อแต่ว่าก็บ่แม่น06เพราะว่ามันถอยมันก็เป็น05แต่มันต้องมาอยู่ล่างนำนะ
อ๋อโอ้คิดว่ามันถอยมันสิมาอยู่ล่างแต่ว่าคิดว่าน่าจะเป็น05หลายกว่า 06
เลขตัวนี้สิอยู่ล่าง แม่น 05 05บัดนี้มาฝันใหม่นี่ฝันใหม่ยามมื้อเช้าก่อนสิแจ้งก่อนสิลุกบอกง่ายๆซะ
05
ฝันว่าอัน อ้าปากตะปูไหลออกจากปากเทื่อละสองดอกตะปูอิหยังมาอยู่ในปากคน เว้าปุ๊บก็ไหลออกมาอีกอะนะเทื่อละสองดอกสองดอกแม่นไหลออกมาเด้อโดยที่เฮาบ่เจ็บบ่ปวดว่าเจ็บท้องแล้ว
ไหลออกมาเองเลย
บีบท้องให้
นี่แล้วมันใช่ มันใกล้มือแล้วมันฝันแน่นก็แสดง
บ่ฝันก่อนสิแจ้ง
เออนี่ละ
ฝันแล้วก็ลุกเลยนะก็บ่ฝันหยังอีกบัดนี้ก็บ่ฝันหยังอีกก็ฝันแล้วก็แล้วไปเลยก็เท่านั้นล่ะ
นี่ละนี่ละสำคัญ
ไหลออกจากปาก
ไหลออกจากปากตะปูสองดอก
สองดอก
เกี่ยงคู่กันมาเลยนี่คือนิ้วซี่กับนิ้วกลางเฮานี่แหละ
มันเป็นตะปูอีหยัง
ตะปูดอกใหญ่ๆมันเป็นดำๆตะปูบดดอกใหญ่ๆมัน ยาวบ่สั้นซ้ำนิ้วซี่กับนิ้วกลางเฮา
อ่า
มันเหลื่อมกันนิดนึงมันไหลคู่กันออกมาเลยนะเป็นคู่ตกมาเป็นคู่ตกมาเอาตะปูหยังมาออกจากปาก ก็เลยแปลบ่ยากก็เลยว่า ปากมันก็แปดอยู่แล้ว
กับสอง
สองน่ะเพิ่นก็ให้มาแค่สองอยู่แล้วคือสองดอกก็
อ่า
82บัดนี้ ปากเฮาก็แปดตะปูก็แปดปากก็แปด มันก็828
อ๋อถ้าเป็น3ตัวจะให้828
828แค่นั้นล่ะเพราะว่ามันแปลบ่ยากมันบ่ได้ไปแปล
828ก็บ่ได้ตัดยากได้เนาะ
ก็บ่ได้แต่ยาก 8228
828 ก็เป็น 28 82 88ถ้า88นี่เลข
88เท่านั้นสามตัว
ได้สามตัวจึงเป็น
ไปหาปู่เจกอาจารย์เพิ่นว่าปู่เจกบอกได้788ว่าซั่นอย่าลืมนี่ได้788ว่าแต่อันนี้มันเป็น828เนาะ
นั่นล่ะ 828เพราะว่าเฮาแปลปากเฮานี่
828
8บัดนี้ตะปูสองดอกมันไหลลงมานี่ก็เป็น2ปูนั่นก็8หรือ882หรือ828เลขหาบเลขหามสินะยะ มันนั่นสิเป็นจังซี่
ถ้าหมุน3ตัวก็ได้มันก็บ่หลายเนาะบ่หลายชุด
ก็ 8228 88เท่านั้น
88 882 288หรือว่า828ครับท่านผู้ชมถ้าเป็น3ตัวเนาะถ้าบ่มักก็ตัดเอาครับท่านผู้ชมก็ 2882เท่านั้นล่ะครับ88เนาะ
ตัดเอา มีแค่นั้นละเลขแม่พูดมีเท่านั้น
โอ้ที่ว่าไหลมานี่คิดว่ามันไหลมาเป็น50แต่ว่าบ่แม่นแม่นบ่ รถเล็ดน่ะจังได๋รถก็มันก็เป็นมันพอมันถอยมันก็ต้องเป็น50เนาะ
05
05แต่ว่ามันเป็นรางเนาะถอยมาเป็นรางมันไหลลงมา
เป็นลาง มันถอยลงไปลางนี่แหละเพราะว่า แน่มึงแหละในลักษณะของรถนั่น คนเอิ้นให้ซอยคนก็โบกมือวับวับอยู่ใต้นั่น เสื้อก็ลายทหารเห็นเต็มตาควักมือมาซอยแน่ซอยแน่นะบัดนี้รถมันหกล้อมันสิเดินหน้าไปมันก็บ่เดินมันก็ยึกยักยึกยักคือถอยมันอยู่หน้าอยู่หลังนะยายมันก็ส่วนมากมันสิอยู่ลงมาถอยมากกว่ามันบ่เดินหน้านะ บัดนี้เฮาไปเห็นอีกเทื่อนึงก็เลยเห็นตอนที่ว่ามันจอดอยู่ซื่อ
โอ
มันจอดอยู่ซื่อได้ถามเลยไปถามเขาเจ้าเป็นจังไดคนอยู่ใต้ท้องรถก็ยังอยู่ใต้ท้องรถคือเก่าเนี่ยเขาว่า
้
มิดจีรีนะก็แสดงว่าตายตัวเนาะ ก็เลย
ตายแล้วค่ะมิตรจี
มิดจีรีบ่ปากบ่อันนี้นะปกติคนสิ
ตาย
ฮ้องสิหยังสินะก็อยู่ซื่อ ก็เลยแปลว่าเลขตัวนี้
ตายแน่นอนเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
มันสิลงลางเลข05นี่
เพราะว่าคนตายทั้งใต้เนาะใต้ล่างเนาะใต้ท้องรถเนาะโอ้ที่บ่ควรเพิ่นแปลเพิ่นว่าเป็นลางครับท่านผู้ชม
มันล่างใต้ท้องรถ บ่ควรแปลบ่ยากแปลเลขคือแปลง่ายๆ
แต่รถถอยเนี่ยมันรถหกล้อถอยลงมาก็น่าจะเป็น05คือว่าล่ะครับท่านผู้ชม
ถ้ามันเดินหน้าไปถ้ามันอยู่นี่จังซี่มันก็แม่นอยู่รถหกล้อมันก็ให้น้ำรถหกล้อคนตายก็ศูนย์อยู่แล้ว
อันนี้มันถอยหลังลงมาเนาะ
มันผัดถอยมันก็เลยว่าศูนย์
คนตายก็ตายอยู่ทั้งใต้บัดนี้
มันก็เลยเป็น05แต่ว่าฝันโตขอนสิแจ้งนี่วางสองมือขึ้นหลังนี่ว่าคักอยู่แล้วว่า
แต่บ่เฮาก็บ่ว่า ล่างว่าบนเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเฮาก็ไปทั้งบนทั้งล่างอะนะเนาะ
ให้ซื้อเอาโลดพูดเอานะ พูดเอา
ขึ้นเทิงก็ลงล่างไปแล้วก็กลับมาพร้อมจังซี่นะครับท่านผู้ชมเนาะ
ถ้าผู้มาก3ตัวก็ตัดเด่นเอาคือ3ตัวกับ882 828 288
ก็เป็นเลขแค่บนชุดหนึ่งล่างชุดหนึ่งค่ะเนาะ
เท่านั้นล่ะมันบ่มีหยังหลาย
แต่ว่าก็ซื้อ ไปขึ้นบนแล้วก็ลงล่างนํครับท่านผู้ชมไปแล้วก็กลับมานำเนาะ เพราะว่า เลขบ่คูณแต่ว่าเลขบ่คูณบ่ตามตรงงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็บอก05ได้ล่ะว่าอัน007กับ05 เนาะ
07 แม่น
07 05บ่ได้ว่า70เด้ก็ออกมาตรงเป๊ะเลย
07
งวด09ก็บอก09ก็ตรงเป๊ะคือกันบ่ได้กลับครับท่านผู้ชม แต่ว่า พอเที่ยงว่าเฮาไปแล้วเฮาก็กลับมานำแน่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะขึ้นบนก็ลงล่างนํเนาะเอาก็ลองพิจารณาเบิ่ง ความฝันบ่คูณก็จะมีประมาณนี้เนาะ
แถวนี้ละบ่หลาย
เพราะว่ามันฝันก็ง่ายอยู่เนาะฝันว่าแต่ปูไหลออกจากปากเนาะ
ฝันง่าย เพิ่นบ่ได้ให้ยาก
ปากกระแปดคือว่านั่นล่ะ
คือ เพิ่นสิให้เพิ่นก็ให้ง่ายๆบ่ได้ว่าให้ซับซ้อนบ่ได้ว่าให้ไปคิดยาก
แม่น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 
เพิ่นให้คิดง่ายๆเพราะว่าคนผู้นี้คือป้าคูนเป็นคนแปลเลขบ่เป็น ก็บอกเพิ่นแล้วถ้าจะให้ก็ให้ง่ายๆโลดบ่ต้องให้แปลคือแปลบ่เป็นคิดบ่เป็นบ่ต้องให้จับตัวนั้นใส่ตัวนี้บ่เฮ็ดบ่เป็น
ยังงวด09ก็แปลว่า
09 กับเพิ่นเอาไก่ใส่ถาด
ไก่ เอาไก่ใส่ถาดเดียว
วงกลมมาให้เลยตัว09นั่นยาย เอาใส่เอาไก่กดใส่ถาดฝาสิ่งฝาตะสั่งน่ะ กดตรงๆอ้าวฝาตะสั่งกับศูนย์มันหมุนมันขึงมาไก่มันก็น้ำเก่าอยู่แล้วที่แรกนั่นซื้อ9 950ไอ้05 95บัดนี้ในคืนมาฝัน
สุดท้าย
นั่นเพิ่นเอาไก่ใส่ถาดมาให้โอ้ยมันบ่แม่นดอก95บ่แม่น มันต้องเป็น09ก็ทาง09ก็บอกเพิ่น09เลย
ก็คืองวดนี้ล่ะครับท่านผู้ชมเนาะที่ประคุณว่าตะปู
คืองวด07 ถ้าเพิ่นมาทายทำต่อ ก็บ่ได้ไปเอาตัวอื่นเลย07ตัวเดียว
อืม
เป็นหยังคือ07ตัวเดียว คือในคืนนั้นฝันว่า กับเพิ่นนี่ล่ะสองผัวเมียเพิ่นไปหับสิพาไปไสดอกบ่ฮู้ก็เลยคุยกันก็เลยว่าโอ้ขอเข้าห้องน้ำก่อน ขอเข้าห้องน้ำไปถือบ้านเจ๊กบัดนี้ห้องแถวนี่เป็นห้องแถวแถวอันอาซิมเจ๊กสองตัวนั่งอยู่ อามาขอเข้าห้องน้ำแน่แนมเข้าไปในห้องน้ำเพิ่น อันไอ้ฐานส้วมเพิ่นน่ะขาวจันทานอยู่เพิ่นเปิดประตูอาสาไว้นะแต่ว่าพื้นห้องเพิ่นน่ะมันห้องมันโล่งอยู่แต่ว่ามีแต่กระดาษกระดาษคือเฮาพับถุงกระดาษปูนน่ะ สยายเต็มห้องก็เลยว่าบ่เข้าดอกมันโทกกระดาษก็เลยว่าสิขอเข้าห้องอาซีมก็แนมเข้าไปมืดมืดห้องเราน่ะ เอาไปมากก็เลยบ่ได้เข้า บ่ได้เข้าห้องเรา ก็เลยมาแปลว่าโอ้จังไดกะ
อืม
บัดนี้คือเรานี่น้ำผู้หญิง เฮาบ่เคยพ้อหน้าเราจักเทื่อเฮาบ่รู้จักเรา แต่ในความฝันน่ะเฮาได้เว้าได้คุยกับเรา โดยที่เฮาบ่รู้ว่าเราเป็นไผ ก็เลยตีเอาว่า07 ตัวเดียว
อื ม
เจ๊ก 7แม่น
เราเป็นเจ๊กนำ
ก็เลยว่าคันแม่นเพิ่นมาติดตามตอนนั้นก็บ่ต้องไปเอาตัวอื่น07ตัวเดียว
เอาเนาะครับท่านผู้ชมเนาะสรุปกาจะมีประมาณนี้แหละครับ
บ่หลายตัว
งวดแรกที่ป้าคูนฝันนั่นฝันว่ารถหกล้อ ไหลลงมาไหลถอยหลังมาเหยียบ คนใส่ชุดทหารเสียชีวิตป้าคูนก็เลยแปลให้เป็น50เป็น0550 แต่ว่าป้าคูนว่าน่าจะเป็นลางเพราะว่าคนตายอยู่ข้างล่างแต่ว่าก่อนหวยจะออกก็คือเมื่อคืนที่ผ่านมาครับป้าคูนฝันว่าตะปูไหลออกจากปาก2ดอก
แม่น
มันก็แปลง่ายๆคือว่าครับตะปูกับ8ปากกับ8 2ดอกก็คือ2ก็ให้เป็น828ครับผมให้มักชุดใดก็ลองพิจารณาเองเนาะเดี๋ยวพอเที่ยงจะเขียนใส่สมุดให้พี่ให้น้องได้แคปหน้าจอสุดท้ายก็ขอบคุณป้าคูนที่ให้ความฝันที่ดีๆตัวเล็กๆแปลไปในผู้ชมแฟนช่องอีกครั้งหนึ่งเนาะครับผมเนาะให้ท่านผู้ชมแฟนช่องอีกครั้งหนึ่ง
จ้า
กับบ่แน่ครับงวดนี้อาจจะได้3ตัวตรงๆก็ได้เพราะว่า07 09ป้าคูนก็ฝันมาตรงเป๊ะๆเลยฉะนั้นแล้วงวดนี้อาจจะมา3ตัวตรงไปครับไปเบิ่งนับกัน ผมท่านผู้ชมตัวเลขของป้าคูนเนาะครับเนาะ ป้าคูนก็บอกว่าป้าคูนฝันตั้งแต่ต่อเวียกผุนว่ารถหกล้อ ถอยลงมาทับคนเสียชีวิตครับผมทับคนตาย รถหกล้อมันก็ถอยลงมาก็ต้องน่าจะเป็น05เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ0550ฉะนั้นแล้วป้าคูนว่า050น่าจะเป็นเลขล่างเพราะว่าคนตายอยู่ทั้งใต้ทั้งล่างครับผมเนาะ แต่ว่า ฝันหมาดๆเมื่อคืนนี้ครับก่อนที่จะหวยจะออกป้าคูนกับฝันอีกว่าตะปูไหลออกจากปาก2ดอกป้าคูนก็แปลง่ายๆ828ครับผมตะปูก็คือ8 2ดอกก็คือ2ปากก็8ป้าคูนก็ว่า828แต่ว่าท่านใดบ่มัก3ตัวก็ให้ตัดเลนเอาเนาะครับท่านผู้ชมเนาะตัดเลนก็บ่ได้ดอกครับ8228กับ88ครับผม ครับผมอ่ะ คลิปนี้พอเที่ยงก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมมาติดตามในช่องสตาร์ดา channel หรือว่าไอสตาร์ channel เนาะครับผมเนาะพอเที่ยงก็มาติดตามให้แค่เป็นแนวทางเด้อครับพอป้าคูนงวดที่ผ่านมากะฝันบอกตัวเดียวแข็งๆเลยว่า07งวดที่ผ่านมา งวดนี้ก็บ่แน่ครับอาจจะเข้า3ตัวตรงๆก็เป็นไปได้เนาะไผมากก็ลองพิจารณาเบิ่งครับบ่มากกะให้เบิ่งเพื่อความสนุกสนานคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าท่านผู้ชมทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับมันหมานกันสุขทุกคนไปละครับ